สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า 6 โมงเช้าครับพี่น้อง นี่มายามลอบกบครับ ให้กบไว้ ในป่ายางนะครับนี่ ในร่องยางจะมืดแน่ครับ 6 โมงเช้าแต่ก็มืดครับ ครับ ไปยามกันเลยครับ เอา หลังแรกครับ มากับพ่อเก่าครับ นี่ครับ หลังแรก ถืกบ่ ฮะ หลังแรกบ่ถืกครับ หลังนี่หลังแรกสอง ตัวนี้หลังหนึ่งนี่ หลังที่สอง ถืกครับ หลังที่สองมีตัวครับ ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว กบน้อยครับ กบไม้ นี่อยู่ไสล่ะ อ๋อ บ่ได้ใส่ติ ที่ทางที่ล่ะ คุณละวะ ที่สามครับ แม่นบ่ นี่คือ โอ้ย ที่สามเงียบครับ บ่ถืก เป็นหูอยู่หรอวะ หลังหนึ่ง
มันตื้นมันบ่อยู่
อันนี้บ่ได้ใส่บ่ โอ้ นี่หลังหนึ่งใส่อยู่ตัว เออ ถืกอยู่หลังนี้ถืกบ่ หลังนี้มีตัวครับ หลังนี้
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัว อ๋อ ตัวเดียว
โอ้โห ใช่ตัวบ่เอานี่ลง
งามอยู่ครับ อยู่กันต่อครับ ทางนี้มีบ่ โอ้ มีทางนี้ บ่ถืกบ่ เอ้า ถืกตัวนึงอีกแล้วครับ เป็นเพราะใบไม้มันปลิวกระเด็นออก หลังนี้ครับ มีตัวบ่ล่ะ กบโดด บ่ถืกครับหลัง คือบ่เข้า คือไปกระตัวลงน้ำนี่ครับ กับหลังนี้ มันใส่เลิกโพดบ่ ใส่จมน้ำมันบ่ถืก เอ้า ถืกอยู่ครับ หลังนี้มีตัวครับเนาะ หลังนี้มีตัวครับ โอ้ ตัวใหญ่ หลังนี้กบเฒ่าครับ กบเฒ่าใหญ่เต็มลอบเลยครับ มานี่แหละครับ
มันบ่คือทั้งใส่ยาก
กบเฒ่าใหญ่เลยครับ ถืกบ่ บ่ถืกครับหลังนี้
บักน้อยสิใส่นี่
ลักษณะนี้นี่
ปิ้นออก
โอ้ย กบตำออกแล้วคันนี้ โอ้
กบใหญ่เลย
กบใหญ่ตำออกแล้วครับนี่ ตัวใหญ่ เสียดายเลย อยู่หลังนี้ครับ เอา ถืกอยู่ต้นหลังนี้ก็ถืกครับ หลังนี้ก็มีตัวครับ กบน้อยครับ โอ้ย ลักษณะนี้มีแต่บักน้อยอะใส่นี่
เสียบใส่นี่เสียบ
นี่ครับ
ออกมาโลด
ทางนี้มีอีกหลังนึงครับพี่น้อง มีตัวบ่ ทางนี้บ่ถืกครับ เนี่ยอยู่คือเก่าอยู่หลัง เข่งก็ยัง ไป ยามกันต่อ ต่อครับพี่น้อง นี่พอทางนี้ มีตัวบ่ หลังนี้มีตัวครับ ถืกครับ หลังนี้ถืกอีกแล้ว ตัวหนึ่ง
โอ้โห
กบกำลังงามครับ พอป่นครับ กบป่น โอ้หลังนี้มีตัวครับพี่น้อง กบน้อยตัวหนึงครับ กบกำลังปน นะครับเก็บ นี่คือตัวครับ นะครับ หลายตัวเลยครับนี่ ยามกันต่อครับ ถือว่าพอ มาถือครับหลัง หลังนี้ เอาถือที่ต้นหลังนี้ครับ โอ้กบหน่อยอีกแล้วครับ เออหลังละตัว กบแม่เดียวกันหรอมั้ง <laughs> ตัวสำคัญเลย หลังนี้เป็นไง หลังนี้บ่มีตัวครับ บ่ถูก ก็มึงนี้ว่าได้ใส่ติ โอ้ได้เสียดาย ผมใส่หมองนั้นแล้วใส่ฝั่งนู้นแล้ว เห็นกันครับพี่น้องถือว่าหลังนี้
ตัวนี้
โอ้ว่าแล้วตรงนี้มันต้องถือ นี่ครับนี่ครับ มีห้อยนางอยู่ดิ ตรงแรกมาใส่มีนางอยู่ห้อยนางอยู่ตรงนี้เป็นหลุมเลยครับ ลองไปเรื่อยๆครับพี่น้องเหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ นี่กับหมานมาหลายตัวแล้วครับไม่ได้นับ เอาละครับหลังนี้ถืออีกแล้วครับ กบน้อย
น้อย
กบน้อย หลังนี้มีตัวครับพี่น้องโอ้หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง ไม่มีตัว ใส่ในปลาอย่างนะครับพี่น้องน้ำร่องยางร่องน้ำครับ หลังนี้ถูกอีกแล้วครับ กบเต่นลง
โอ้ตัวนึง
ถึงหลังละตัว เอ๊ะมันคือว่าเขาคู่เขาทีละคู่ แล้วก็
ตัวงาม
นี่ครับกบกำลังงามเลยครับ เป็นไรลังนี่มีตัวบ่
บ่ มีตัวมี
เอ้าถือกี่ตัว โอ้มันมาถือนี่ครับกบน้อยอีกแล้ว โดดลงอยู่ ไม่พอมึง นี่ครับ ทางลงลำบากครับน้องอย่างบุกป่า นี่เป็นไงหกขวดบ่มีตัวหรือมั้ง เอามีอยู่ครับหลังนี้มีครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับกบน้อยอีกแล้ว นี่ครับ กำลังงามอยู่นะครับ นี่อีกได้ว่าเขาไปทางในนี่
ความงาม
ครับพี่น้องถึงแล้วครับหลังนี้ โอ้เสียดายหลอกนั่นบ่ได้ใส่เว้ย
ตรงนี้
อ้าวฟังทุนก็ถือครับพี่น้องตัวนี้ครับนี่หลังนี้ก็ถือตัวนึง โอ้
โอ้ ร้อย มึงเอาใส่ยังทั้งนี้แต่บ่
นี่ครับ
ใส่ทั้งโขก
ตัวนึงครับ
ใส่กระแตบ่ เนี่ยอยู่บนโขก เนี่ย
โอ้ล้นอันนึงคำพ่อเมียนว่า มาใส่
นี่ก็ถือได้ครับนี่กบใหญ่ครับ กบเข่านี่โอ้ตัวใหญ่ครับเนี่ย
นี่จะบักเขาดาบตีด้วยกัน
ครับ
นี่
นี่ครับ
ไงตัวนี้ เหลือง
กรีดยางมาได้แล้ว
พับจ่อยบ่
ไล่มันขั้นต้องกดหลายมันง้อบัดนี้เสียไปเลยเด็ก โอ้ใหญ่จนออกบ่ได้ ปาดปาด
มาผู้เดียว
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเพื่อเรื่องไง
ฟังนี้แล้วล่ะครับยามเสร็จเดี๋ยวไปทางนี้ต่ออีกครับ
ทำพ่อครับ
ลองยางฟังนี้ครับยังเหลืออีกครับ
ใส่สุ่มมือครับปวดตูมันบ่ถือ
ฟังนี้เหลือหลังหนึ่งครับเกือบลืมครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่อย่างไรนะเอาถือกี่ตัวครับหนึ่งไงทองป่างางนี่ครับหนึ่ง นี่ครับ โอ้คือเป็นสิ โอ้ยหมดกัดหมดจอครับตายเลยครับ โอ้ยหมดจอเพิ่นครับ หมดจอครับ <laughs> ตายเลยครับ นี่ครับถือแล้วครับ ใส่ไล่นี่เลยมันเต้นจนหันนี่
เอาใส่ไว้ก่อนยอม โอ้ตัวนึง
หน่อยครับ อย่ามันต่อครับพี่น้อง ครั้งนี้ถือว่า จัดครั้งนี้บ่ถือครับ กบบ่อยู่นี่กบมันขึ้นไปพุ่นบ่
เอายามมัน เดี๋ยวนี้
ถือบ่ฮะ อ้าวถือครับถือพี่น้องหลังนี่ นี่ครับ ตัวงามๆครับ อย่ามา ซี่หลังครับบ่ถือครับว่าหันมันก็มาถือนี่ครับ ครับพี่น้อง ติดตามกันยาวๆครับ หรืออีกหลายหลังอยู่เลยครับนี่ ครับ ถือว่าหลัง
โอ้มันอยู่น้ำมันนี้เต็มเลยลงมากินเลย
นี่จะหมด
พ่อ
โอ้ กบกับว่าเขาเลย
โอ้มันมาเข่าเด้อ
หมดแดงครับ
มันมาเข่าหรอกมันหมด
หลวงพ่อกบว่าเขาแล้วครับ หลวงพ่อเงี้ยหมดเหรอแม่ <laughs> หมดเอาไปกิน
นี่หมดถึงว่าเขา
นี่แหละ มอถือ
ตัวนึงตัวน้อย
กบน้อยครับ โอ้ยตัวกบไหมซ้ำเขียดนี่ <laughs> นี่ครั้งนี้ก็ถือครับพี่น้อง สองหุ่นละแม่ สองครับอุ้ยงามๆเลยครับนี่ เอ้าตายตี กัดกันบ่หือ ตายตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวมันก็ตาย
ไม่ใช่กัดกัน ถือว่าหลังนะ เอ้หลังนี่เป็นตะถือคือว่าถือ
ใส่เสียบ
เนี่ยอยู่ในยามเหมือนละ
โอ้ย
มีตัวครับหลังนี้ มีตัวครับมีตัว จักตัวละ ตัวเดียว
สวยงาม
ถือว่าบ่ถือจี
ตัว
หลังนี้บ่ถือครับ โดดลงอยู่เลยครับอย่างมากกระโดดลงอยู่คือว่าเข่าวุ่นเลย ต้องเอาปลาเข็งมาใส่น้ำหลัง
มันสูงที่สุดมันดิ้นมันเห็นเลย มันดิ้นก็ หมดแล้ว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  ขึ้นต้องสิ
หลังนี้ครับถือว่า ถือว่าโอ้ถืออยู่ นี่ตัวครับอู้ ดินแห้งเลย ตัวงามๆเลยครับ ตัวเดียว
นี่ ตามลงก็บ่เข้า บ่เข้า
อ้าวถือแล้วบ่ มาเข้าแล้วครับพี่น้อง มาซ้ำๆกันครับงามเลย เก็บครับเก็บ ตามมาต่อครับพี่น้อง ไก่สิเบิดแล้วล่ะครับ ถือว่า อ้าว ถืออยู่ครับถือแล้ว
สอง
สองครับ
นี่สองตัวเลย
กบเอฟสองเลยครับ นี่ครับเต็มรอบเลยพี่น้อง สองครับ หมกใจเลยครับ เก็บครับเก็บ อ๋อฝั่งนี้ก็มีอีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งครับท่าน ฝั่งนี้ เอ้า <laughs> ได้ยังบ่เข่า มานั่งเฝ้าซื้อบ่เข่ากิน บ่ถือครับ พี่น้อง
ยังนั่ง
ยังอยู่ นี่คือว่าเขา อันนี้กับปลาเข็งเด้นี่ นั่งเฝ้าเฉยๆ ตึ๊บ นี่เป็นแปดเป็นไดนี่ บ่ได้ปกไว้ปิดไปเลย ถือว่าอ้าวถืออีกแล้วครับ โอ้กบใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่เติบ หมดครับ เต็มรอบเลย โอ้มัน ติดลงอีกแล้ว กบเต็นลงอีกแล้วครับ
นี่มันบ่มามันเขาบ่กล้าเขา
ตัวใหญ่เขาไปแล้วตัวน้อยบ่กล้าเขา กัดกันตายครับ เขาไปแล้ว ลังนี้ครับ ลังนี้ บ่ถือ เงียบ
โอ้เสียดายจัง
เอาห้อยกบด้วยนี่ ห้อยปู
ปู
เห็นไหมห้อยตีนกบนี่แล้วนี่ ห้อยตีนกบ
มันคือบ่
เจอคือบ่เข้า
แต่ว่าเงียบหมดเลยเงียบกิน
นี่
บ่ได้ลงไปแท้ติ
บ่ ลีกประมาณหลังสองหลังเนี่ยมั้ง นี่เนาะยามครับ สองหลังนี่แหละครับ
ข้อ50อยู่ที่
พุ่นอีกหลังหนึ่งเลยพุ่นอีกหลังสุดท้ายอยู่พุ่นเลย
อยู่ลึก บ่ถึง
อันนี้บ่ถือ หลังสุดท้ายบาด โอ้ จะแดงมุม หลังสุดท้ายเป็นไงหลังสุดท้ายถือกอยู่ครับถือกอยู่ ตัวหนึ่งครับกบน้อย เนาะกบน้อยตัวนึงครับ โอ้หลังกล่องมูนี่เป็นตาถือกอยู่นี่บ่ได้ใส่มานี่มันติล่ะ มันเบิดก่อนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะถ้ายังอีกว่ามันหมดแล้วล่ะ หมดแล้วเหรอครับหมดแล้ว โอ้พี่แม่เป็นตะถือข้างหลังนี่ ร่องนี่ โอ้อีกหลายร่องอยู่ตัวนี้ได้ใส่อีกหลายอยู่นี่ เที่ยวนาครับพี่น้องมาใส่อีกครับเหลืออีกหลายร่องครับบ่ได้ใส่ รอบบ่พอครับรอบหมดก่อน ไปเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันครับ กลางร่องยางอีก3หลังครับพี่น้อง อีก3หลังถึก เขาบ่ <laughs> น้ำแห้งนี่จากครับ3หลังอีก2บ่เขาครับ ยังเห็นตามันอยู่ว่าน อีกหลังสุดท้ายครับ ตามหลังสุดท้ายบ่ถึกเลยครับพี่น้อง กลางหล่องยางนี่ครับเป็นตะมีกบคือหยังนี่ครับแต่บ่มี ไปครับ ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ มาเมืองกันครับมาเมืองว่าสิได้หลายปานใดครับมาเมืองครับพี่น้อง เทกันเบิ่งครับ
นี่ครับ พานน้อยเนี่ยบ่ผิดหวังดอกครับ
เทเลย
นี่กับเขาตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง
กระจอกไป
หมันเลยครับหมันครับ
ยังว่าใส่ใส่ยังสิถึงจัง
สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
นี่ก็
สุดยอดเลย มีมัดครับ ถือว่าหมันครับนี่
เขาเลย
ครับไปกับพ่อนะครับ
ใส่กับ
กับได้พันหน่อย
ไปบ่นี่
กรีดยางที่สวนเหรอครับ
ไปออกแล้วเอาเบียร์ไปแทน
นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ
โอ้
ตายสองตัวก็ตายเนาะ
ตัวเดียว
สองเนี่ยมันตายสอง
ตอนมัน
สวัสดีครับ
น้อยๆเนาะ